ขอนาทีละแปดนะลุงเอเครื่องหมายดอลลาร์เครื่องหมายดอลลาร์ไม่ทำสองโป้งครับ ยัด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 
สวัสดีด้วยนะครับ
อาเก้านาทีนะคะจัดไปหนึ่งแปดค่ะลุงสุดหล่อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหล่อลงเบือไว้เลื้อยลงบ่อ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยัด
ยัดพ่อมึงเถอะ
ทดสอบระบบคางทูมอัปลักษณ์
น้องคังทุมพ่อมึงเถอะ
ท่านแน่ทุกคนวันนี้จะเป็นสตรีมเมอร์นักโยกคุณภาพเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอโยกเยกเชิญแลมโบงูจงอาจ
นักโยกพ่อมึงเถอะสตรีมเมอร์นักโยก ไอสัตว์สตรีมเมอร์นักโยก
นกแสกมาแล้วแอ
นี่ มา
ตอนนี้เราอยู่กับลุงเอผู้มีอิทธิพลเมืองอุบลที่จะลงสมัครสสแข่งกับชาดาไทยเศษ
เดี๋ยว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 ไอสัตว์เดี๋ยว
เป็นไงมั่งครับไม่ไหลตั้งหลายวัน
สบายหูฮะ
ว่าแต่รูตูดพี่ปริมฟิตไหมครับ
น้องมึงถามเฮียเลยตัวพี่ปิมฟิตไหม
เทควันโดสายไหนสูงสุด
สายสายดำ
สายการบิน
สายการบินถามอยู่
โหไม่ได้ดูนะเข้าใจนะครับว่ากลัวปีเตอร์เดนแมนแต่ลุงเอจะกลัวทำไมในเมื่อมีงูจงอางในกางเกง
ครับ ครับ ให้พ่อมึงเถอะพกงูจงอางในกางเกงในควาย
ลุงเอไม่อยู่ผมไม่ได้ชักวาวตั้งสามวันเปิดดากเพื่อเป็นการไถ่โทษเลยครับ
เฮ้ย น้อยบ้านพ่อมึงเปิดดากถ่ายโทษเฮียอะไรไม่รู้ไม่พูด
ลุงเคยคิดเชิงสัมมาคารวะไหมครับเวลาเห็นคนก้มกราบพระเลยลุกเข้าไปซอยให้มันจบจบไป
ยังไงวะธรรมทานหรอวะ น้องน้องนรกแดกกระบาลกูไอสัตว์เขาทำบุญอยู่ให้กูไปทำบาป
ฉันเอานิ้วตีนแหย่พัดลมแอะแอะเออแอะเออแอะใบพัดกลมกลมบาดนิ้วตีนแอะแอะเออแอะเออแอะสาดกระจายกระจายแอะแอะเออแอะเออแอะ
อะไรอ่ะ
ลุงเอครับเปิดหน้าต่างแล้วตะโกนว่าคิดถึงทุกคนนะครับหน่อยครับ
ครับ คิดถึงทุกคน
ลุงเอครับไม่เจอกันหลายวันคิดถึงจังเลยช่วยเปิดรูโบงให้น้องอรุณเอาแท่งสองบีถูหน่อยครับ
อรุณเอาอรุณได้นะที่เก็ตนะ
กริ่งลุงเอครับเคยไหมครับเดินเล่นอยู่ดีๆเลยไปควงหำใส่รอปภเพื่อทำให้จิตแจ่มใสขึ้น
ใคร อ่า จิตพ่อมึงแจ่มใสแต่สัตว์คนควงหำแล้วจิตแจ่มใสอ่ะไอ้เหี้ยกูไม่เคยได้ยิน
ลุงเอครับเคยคิดเชิงเกาหลีไหมไว้อะไรให้เพื่อนผมหน่อยครับอุบัติเหตุทางรถงูจงอางฉกบนรถครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเทคไม่เป็นขอหนึ่งปะ
นะ เฮ้ย เฮ้ย ให้พ่อมึงอะอุบัติเหตุทางรถอีกสัตว์ ไอ้เหี้ยงูจงอางฉกบนรถแม่งดิทักเดี๋ยวกูตบมึงอ่ะให้หมดอ่ะ
ลุงเอครับไปวันนี้มีบอลไทยเสียกไม่ดูพอมีลิวอบิดคนดูไปดูทุกครั้งคูไวชังชาติจริงๆคนดูดูไว้นะ
เฮ้ยบอล โอ้โหกูกูไปฆ่าพ่อไหมเนี่ยขอบคุณยี่สิบ Super Chat ด้วยนะครับดิวนะครับ
เพื่อนผมมีปืน ไว้ในครอบครองครับผมกลัวมาก
เฮ้ย
เพื่อนบอกเอาไว้ยิงหัวพ่อมึงอะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพ่อมุงไทย ระหว่างนกแสกออปติมัสงูจงอางลุงเอคิดว่าเอาอะไรยัดดักฟินที่สุด
บิวจริง อ่า ให้พ่อมึงเอาออปติมัสจะดักดูลองดูไอ้สัตว์โบไอ้ควาย
ลุงเอครับดื่มบีอะไรที่ลุงเอไม่ชอบแต่ถ้าได้ก็เอาติ๊กตอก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 เฉลยปีเตอร์เดนแมน
ปีโป้ ปิดเปีย
สาระนะครับจากนักสัตววิทยาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงูจงอางไม่สามารถฆ่าคนได้นะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมถ้ามันตายแล้ว
ไอ้หน่อย เฮ้ย สาระ ทำไมอ่ะ
พ่อปริมบอกว่าลุงเอจิมรีตอนทยายงานนี้จริงไหมครับไม่จริงได้ไงกลิ่นมาแต่ไกล
ก่อนกูดูวะ ครับ ไม่ไม่จริงไม่จริงไม่ใช่ไอ้นั้นพูดเล่นกันไอ้นั้นพูดเล่นเขาอามกันครับ
สาระครับถ้าเราจะเดินทางไปดวงอาทิตย์โดยไม่ให้ร้อนเราจะต้องไปตอนกลางคืนครับ
ไม่ใช่พ่อทำให้กูดูกวนไป
หนูเสียใจมากเลยค่ะตั้งแต่ขึ้นไลมาลุงเอไม่อ่านเม้นหนูเลยเพราะหนูไม่ได้เม้น
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นอะไรกันนะโป้งตีนนะ
ลุงเอเป็นแฟนมาเวลใช่ไหมงั้นตอบคำถามตัวละครอะไรสีเขียวตัวใหญ่ติ๊กตอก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 ชีฮักบักงัว
ใช่ เดอะฮัก
ยัดจอคอมให้ดูหน่อยครับเดี๋ยวให้ร้อยหนึ่ง
โอ้ยพ่อมึงทำเถอะไอสัตว์นะจอคอมร้อยหนึ่งกับด่ากูไอ้เหี้ยบานโบไปเลยควาย
ลุงเคยนึกคลื่นใจจะทุบกีตาร์แบบพี่เสกแต่เสียดายกีตาร์เลยเอาคู่เหวยมาทุบเท่นกีตาร์ไหมครับ
น้องคือนักชาวล็อกมันพ่อมึงทุบหวยตัวเองเหอะ
ลุงเอครับน้ำอะไรไม่รู้ว่าตัวเองเป็นน้ำโอลี่แฟนโอลี่แฟนตอบโอลี่แฟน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 เฉลยน้ำเปล่าพ่อเอ
น้ำเปล่า น้ำเปล่า เอา
สวัสดีค่ะลุงครับเคยคิดไหมครับมาม่าเต็มปากแต่หิวมากๆเลยอายัดดากแล้วสูดเข้าไปจะได้อิ่มๆ
คนเนี่ย อ่า น้อยพ่อมึงเอาดากสูตรมาม่าใส่ไอ้เหี้ย
ลุงลุงครับลุงเคยต้มน้ำชงกาแฟแล้วไม่รู้ว่าน้ำร้อนหรือยังเลยใช้จูดี้จุ่มลงไปเช็คดูปากครับ
ให้พ่อมึงทำมันแต่ละอย่างน้องเป็นเหี้ยอะไรกับหำกูวะว่ามัน
ลุงเอกวันก่อนหัวหน้าสั่งปริ้นงานแต่พอเสร็จหัวหน้าเรียกเป็นเจ้าหญิงเลย
อ่า ทำไมเรียกยังไงวะ
บอกพรินเซสมาหาผมหน่อย ลีลาไม่เล่นสักทีนั่งกินโดเนทมันเลยนะไอ้อ้วน
เลย มึงไอ้อ้วนไอ้เหี้ยมึงอะ
ลุงเอครับพ่อผมตายแล้วครับเพราะลุงเออาหมูยอมมายัดดากพ่อผมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เฮ้ยเป็นอะไร กูเหนื่อยกับพวกมึงอะวันวันนึงอะ
มาต่อสุภาษิตกัน
ได้
น้ำมาปลากินมด
น้ำรดมดกินปลา
น้ำลดงูจงอางเอาใหม่ๆขี่ช้าง
จับตั๊กแตน
จับงูจงอาง
ให้พ่อมึงจับเถอะไอ้สัตว์ไป
วันนี้เอมาเอายอดแล้วแอไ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 อ
กูไม่ได้มาเอายอดน้องมึงพูดกันแต่ละเรื่องแต่ละราวดีๆดี
ลุงเอสักทีนะคะอีแก่คู่บ่อดูไลฟ์ย้อนหลังจนคู่จำได้ทุกคำพูดแล้วค่ะ ลุงเอครับผมจะไปเข้าโรงเรียนนายร้อยจปรแล้วนะครับ
ครับ เฮ้ยเป็นตำรวจเหรอ
จงอางปิดรูไข่ ปลาอะไรเดินได้ครับติ๊กตอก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 เฉลยไม่ไม่ต้องเสียเหลือกกูไม่ได้ถามมุงกูถามคนดู
ปาตีนปาตีน ปาตีน
ลองเช็คไม่สักแปะหน่อยค่ะไม่ชัดค่ะอีกทีค่ะอีกทีชัดค่ะ
เหี้ยอะไรไม่รู้
เห็นพี่ปริมบอกจะร่วมงานกับลุงเอจริงไหมครับ
จริงครับจริงเรื่องนี้จริงครับ
โอลี่แฟน
ฮะ
ลุงครับอันนี้เทปที่ลุงบันทึกไว้ใช่ไหม
ครับ ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่น้องไม่ใช่ไอ้เฮียกูรู้ ไม่ใช่ของจริงครับของจริง
ลุงเอครับถ่ายลุงเอรู้สึกยังไงกับมุกงูจงอางครับ
กูเบื่อแล้วไอ้เฮีย
พ่อผมโดนงูจงอางรัดจูดี้ทำไงดีครับ
แล้วมึงก็มึงถามเมื่อกี้ไอ้สัตว์เลยอะ
ลุงเอครับฮีโร่ตัวไหนถือโล่แข็งแกร่งอายุเยอะติ๊กตอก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 วันเดอร์วูแมนครับบักงัว
ครับ กัปตันอเมริกา ผิดดิกูไอ้สัตว์
ผมโดนด่าว่าไม่มีตัวตนผมโดนด่าว่าไร้ประโยชน์ใช่แล้วผมคือสมองลุงเอ
เฮ้ย เฮ้ย
ลุงครับเล่นอาร์คยังลบไลฟ์เล่น อาร์ แอล จะไม่ลบช่องหรอครับ
น้องไม่ได้ยากขนาดนั้นเอาจริงๆ อาร์ แอล อ่ะกูก็รู้อยู่นะ
ลุงเอครับ
น้องบล็อกไม้นี่มันเอามาจากไหนวะ
ถ้าผมเอาจีบีดลาดจูดี้จูดี้ผมจะตื่นตัวไหมเพราะจีบีดมีกาเฟอีน
ไม่ไม่น้องกูงงจริงๆนะเนี่ย
ลุงเล่นเลสสี่เดทสองได้ไหมคะรับสกิบิดี้ดอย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 
ไม่เคยเล่นน่ะ ใบสี่เลสสองตัวเลยเฮ้ยตัวเฮียอะไรวะน่ะเฮ้ยมังกรสามหัวกิ้งกือสามหัว
ลุงเอครับมีอะไรจะบอกครับอยากจะรู้จริงๆใช่ไหมครับโอเครอฟังนะครับไม่มีอะไรครับ
เฮ้ย อยากรู้ครับ ครับ เฮ้ยตัวเฮียอะไรวะ
ลุงเอครับเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับ
ไอ้
นกแสกมาส่งภาษี
ไอ้ อะไรอีกอะไอ้ไอ้อะไรอะอะไรอะกูโดนอะไรอะ อะไรวะไอ้ไอ้ตัวอะไรอะ
ลุงเอครับ
ไอ้
ลุงเอครับกว่าลุงจะมาผมรอมาตั้งสามวัน อุตส่าห์รอวันที่สี่ไม่น่ามาเลยไอสัตว์
ตัวอะไรวะเฮียตกใจหมดเลย
ลุงเอครับผมขออนุญาตเอาหมูยอยัดรูได้ไหมครับพ่อแหละหยุดเถียง
ไม่ได้ครับน้องอะไรวะ
ทำไมคนท้องชอบใส่เสื้อลายจอนเคติ๊กตอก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 เพราะคนท้องชอบลาคลอด
ลาคอดกูรู้ไอ้ควายมุกเก่าๆ กูรู้มุกเก่าเกินไปน้องจริงฟังไม่คุ้นเลยครับ
ลุงเอครับผมได้อาชีพตามฝันแล้วครับเภสัชเภชาหรือก็คือเด็ก้วิ่งยาจากแถวกลางเมืองรักนะ
เฮ้ยตัวอะไรอีกวะเฮ ยงูจงอางงูจงอางงูจงอางมีขาเฮ้ย
กริ๊งกริ๊งไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงาอยู่กับเขาเธอคงไม่แคร์คนอย่างฉันฉันแค่คนโทรผิด
เดี๋ยว เดี๋ยวงูจงอางมีขาไอ้เหี้ยกูเจองูจงอางมีขา ไอ้เหี้ย
ลุงเอครับไปเข้าค่ายรอดอมารอครับ
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ได้เข้าค่ายรอดอมาน้องกูเจองูจงอางมีขาไอ้เหี้ย
ช่วย happy birthday เพื่อนผมหน่อยชื่อฟ้าใสโดยการซอยเก้าอี้ขอร้องมีผลต่อชีวิตผมมาก
อีฟ้าใส Happy birthday to you เอาเอา Happy birthday to you เอาเอา Happy birthday Happy birthday
เมื่อเอครบยอดก็เกียรติ stream ลงทุนถ่ายรูปสะพายกระเป๋า อยู่สนามบินสุดท้ายกลับไปจีบรี คุณที่ต่อชีวิตให้กูนะมุงไม่อยู่กูเพิ่งได้กินข้าวครบสามมื้อก็วันนี้แหละอีดอกดูหมดตุด
เฮ้ย มั้ง
ลุงเอครับมีเรื่องจะถามเอาหูมาใกล้ๆหน่อย
ครับ ได้ครับ
แลมบลุงเหลือกี่งวดแล้วครับ
กูซื้อสดครับไอสัตว์นะเอาให้เขาจับกูซะไอ้เหี้ยไป เป็นเหี้ยอะไรตัวเนี้ย เป็นอะไรอีกอะ
ไม่ต้องยุ่ง
เอาไอสัตว์เสือกอีกู
เครื่องดื่มที่ดีต้องจีบีด
ถูกต้อง
ที่โกนหมออ้อยที่ต้องไก่
ถูกต้องครับ
คอมที่ดีคือ I have ซี พี ยู ทำไม่ชูถอนสปอน
เฮ้ย งูจงอางมันเดินเฮ้ยตัวไอสัตว์นี่ไงงูจงอางไอ้เหี้ย
ลุงเอครับเพื่อนผมเชียร์เอเวอร์ตันมีอะไรจะข่มมันก่อนเตะไหมครับ
ครับงูจงอางเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวน้องงูจงอางเต็มบ้านกูเลยไอ้เหี้ย กูจะเล่นรู้เรื่องไหมเอ้ยเอ้ยงูจงอางกัดงูจงอางกัดไอสัตว์งูจงอางกัด
ผมรักลุงเองมากๆครับเอาไปเลยครับหนึ่งร้อยบาทขอให้มีความสุขครับ
แกมีเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ลุงครับผมมาจากอนาคตนะครับพรุ่งไลฟ์นี้จะหายครับบอกว่าเดียวไปศึกษาก่อนรักลุงเอครับลุงเอค่ะวันนี้ก็จะเหนื่อยอีกแล้วนะคะเพราะไม่ได้ยอดมาหลายวันเลยค่ะ
โน่งูจงอางกัดอีกแล้วไอ้เหี้ย หา ทำไมอ่ะ
เลิกดึกหน่อยนะคะ
เหนื่อยเรื่อง
ท่านแน่ หันหน้าหนีเป็นเกย์ มองจอเป็นตุ๊ด หันอีกพ่อตุย ช่วยเปิดไข่กุมมิ่งเอาไปวนที่รูขมิบหน่อยครับ
น้องกูไม่มีรูขมิบครับวนไม่ได้ครับ
เมื่อคืนกูดูแมนยูเล่นกูตลกชิบหายได้แต่ครองบอลไม่ได้ครองเกมห้าสิบห้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอจ้างโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่นิดหน่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอึ่งไข่
เอาเอา เอาไอ้สัตว์ นิดหน่อยพ่อมึงอะกูไม่ได้ชื่อพี่นิดหน่อย
หากาเวลทุบจนได้ฟลินแล้วเอาฟลินไปทุบกับหินครับ
กาเวลทูบคืออะไรวะ
ลุงครับขอกำลังใจหน่อยครับเมื่อวานขาผมโดนเกียร์รถรถพุ่งไปชนตันไม้พ่อผมเสียใจมากเลยครับ
เดี๋ยว อะไรอะ กูโดนเหี้ยอะไรตายเนี่ยไอ้สัตว์
ลุงเอครับเพื่อนผมนั่งเครียดกับการสอบมันเลยชักในห้องดอกจันดอกจันชักว่าว
อยู่นี่หวีตุ่ม พ่อมึงตายแต่ไอ้สัตว์สงครามเวียดนามเหรอเดินตรงไหนก็ตายโหงอะไอ้เกมวาย
ลุงเอครับเพื่อนผมบอกว่ามันไม่เคยชูลุงเอว่ามันโมไหมครับลุงเอขอสอบลุงครับลุกขึ้น
ไอ้พ่อมึงเล่นเถอะ
หันไปมองโต๊ะข้างๆแล้วจ้องสามวิ ถ้าไม่ไหวก็ซอยเลยครับ ลุงเอครับผมไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วแม่ค้าถามว่าเล็กใหญ่ผมก็เลยถอดกางลุงเอเมื่อวานผมไปกินบุฟเฟ่เขาบอกว่ากินไม่อั้นอย่างนี้ผมต้องขมิบไว้หรือเปล่าครับ
ประเทศ อ่า
ทำจนมดลูกออกมาเต้นรำเลยค่ะแถมคนดูได้ความรู้เอาชีวิตรอดมากเลยค่ะ
หาเตียงหาเตียง หมดลูกเต้นลำเฮียอะไรมึงหมอนอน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 หาที่นอน
ลุงเอครับ ลุกขึ้นเดินไปข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแป๊บนึงแป๊บนึง
ถอดแว่น
ไม่ไม่ลุกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแว่นยัดรูขมิบให้มันจบจบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหนาวโอ้ยสัตว์ไอ้เฮีย
ลุงเอครับด่าคนชื่อนายน้อยให้หน่อยครับมันนิสัยไม่ดีครับ
ตาย โอ้ยตัวไอ้โอ้ยโอ้ ยตัวเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โห
ลุงเอครับขั้นตอนแรกหากาเวลทุบจนได้ฟลินแล้วเอาฟลินไปทุบกับหินครับ
ไอ้เฮีย ขอบคุณมากครับน้องเป็นเฮียอะไรดูดิน้อง
สวัสดีครับผมมิสเตอร์บีสผมจะเชิญคุณมาทำช่องของผมเดี๋ยวจะติดต่อคุณทางอีเมลนะครับ
แม่มาเกิดเป็นกบอีกเฮีย
ลุงเอครับครับ
เฮ้ย ครับ
มีอะไรสำคัญจะบอกครับฟังนะครับ
ครับ
จะบอกแล้ว
โอ้โหคิงคองอีกเฮียโอ้โห
ไม่มีอะไรครับ
คิงคอง
ลุงเอครับผมกินซีวีดแล้วชักครับผมกินใกล้งูจงอาง
เฮียตัวเฮียเลยวะเนี่ย ไอสัตว์ เดี๋ยวแม่งไม่รู้เฮียอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณลูกค้า วี วี ไอ พี ขอขอบคุณที่ชำระค่ามัดจำแลมโบนะครับแต่โดนอาเยสนะครับสรรพากรเอาเยสครับ
สวัสดีครับเอ้า
เราขอเชิญคุณเข้าร่วมพิธีปิดทองฝังลูกบักมิด
กูทำเวรทำกรรมอะไรนักหนา
ลุงเอครับตอนนี้ย่าผมเข้าห้องฉุกเฉินใจเย็นนี่รุ่นใหญ่อยากให้เอกาโดดตบห้าครั้งพร้อมบอกรักน้องอ้ำด้วยไม่โดดพี่สั่งเก็บ
กระโดดตบ เฮ้ยรุ่นใหญ่จะเล่นกูกระโดดตบห้าครั้งนับหนึ่งหนึ่ง
ลุงเอครับไอท็อปมันชอบด่าผมด่ามันให้หน่อยครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอเอใจเย็นหยุดเกมแล้วพักหายใจสักแป๊บแล้วไปเด้าพื้นเพื่อสงบสติตัวเองปฏิบัติ
น้องทีเดียวพอแล้วปวดหัวไอ้เหี้ย กูไม่ค่อยสบายอยู่
ลุงเอครับอวยพรวันเกิดให้ไอออมหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณครับแต่ทีหลังไม่ต้อง
เออกูเสือกอ่ะกูเสือก
ไลฟ์สนุกมากเลยค่ะเกมดูยากมากค่ะชอบเวลาลุงโชว์เท่มากค่ะมันหาดูยากดีรอดูเลยค่ะว่าจะย้ายไปเกมไหนดี ลุงครับถ้าผมเอากับรถลูกผมจะเกิดมาเป็นออฟติมัสไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องมือยงสีลาย
ครับ เอา เอาไอ้เหี้ยฆ่าพ่อมึงเถอะ
หน้าไม้กำลังบรรจุกระสุนสามร้อยยี่สิบเอ็ดลบหาพ่อมึงรออู้ควายนี้แหละทำไมมึงโนของไม้ตรีนอไม้ตรีอานอไม้ตรีนออีไม้ตรี
อุ้ยน้องมันเป็นอุ้ยบ้านมันเท่ว่ะ เอ้ยตัวอะไรอีกอะเอ้ย
ลุงเอไปกรุงเทพตั้งสองวันไหนของฝากผมอลุง
อควาแมนไอ้สัตว์ โอ้โหเบียวเบียวยิบหายเลยเหี้ย
ถ้าไม่มีก็ลุกขึ้น
แกอะไรวะเนี่ย
โดดออกหน้าต่าง
ลูกอีเบียวไอ้สัตว์มั่วไปหมด
บักควยเอเมืองเป็นแม่มิ่งหยัง
ไอ้เหี้ยเกมอะไรวะหรอ
เล่นได้น้องกูไหวน้องกูเข้าใจแล้วน้องกูไม่เห็นจะผ่านคืนแรกสักที
กูไม่ชอบเสียงสิริเสียงนี้เลย
บอกเล่นได้เล่นได้ตอนเล่นอาร์ก็พูดแบบนี้แล้วก็ลบไลฟ์จำได้เลยไองัว จริงจังนะมุกแกงนกแสกมันเก่าเบื่อแล้วครับ
เออ
ต้องแกงอีกากวาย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 แกล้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 
แล้วมึงดูอีกาบินผ่านพอดีกว้ายกว้ายพร้อมกับโดเน็ตกูประสาทแดกได้เนี่ยกว้ายกว้ายกว้าย แล้วมึงดูอะจังหวะไอ้ประสาทกูไม่แดกได้ไงกว้ายกว้ายอีกาเข้ามาจังหวะพอดีไอสัตว์จากกันนัซีนอะกว้ายกว้ายเข้ามาเนี่ย
เนียน ลุงเอคะกดย่อค่ะแล้วมันจะเก็บของที่อยู่รอบๆแต่พอย่อเสร็จก็กระโดดถีบหัวพ่อเลยค่ะ
ครับ ที่หัวพ่อมึงเถอะอีดอกกูก็จะกดอยู่บัวเนี่ย
เอาไปลุงเอครับทายสุภาษิตกันจับปลา
ครับ ได้ สองมือ
สองมือพ่อมือเงื้อจับปลากระพงสบู่นกแก้วกิน
มึงดูดิน้องกูแม่งซวยแล้วซวยอีกอะ
กรุงกริงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยอันนี้ใช้สตรีมเมอร์ไร้ขนใช่ไหมจ๊ะถ้าบอกไม่ใช่สปอนถอนถอน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลุงเอไม่ใช่สตรีมเมอร์ไร้ขนครับ
ไองัวเออาร์ฟลินกับสติ๊กจะได้มีดครับ
น้องแล้วสติงมันหามาจากไหนอะ
ทำไมลุงเอหล่อเท่จังครับพี่นี่โคตรไอดอลเลยครับ
มึงตัวเด็ดตัวเด็ดนะมึงฆ่ากูไทยเฮียบุ้มเออพ่อมึงตาย
ลุงค่ะคนดูสอนจนท้อละค่ะคนดูบอกเจอกันหลังเทคนิคค่ะแต่ลุงไปหลังโรงพยาบาลค่ะหนูปวดหัวค่ะ
ขา กระหังกูเนี่ยครับ
ลุงเอค่ะสมมุตินะคะถ้าบนโลกเราหนูกับลุงแค่สองต่อสองใช่แล้วค่ะหนูจะเอากับหมาไม่ใช่เมือง
อ่ะ เฮ้ย
สาระครับเราเดินไปด้วยเหล่าจูดี้ไปด้วยได้ไหมครับจำลองสถานการณ์ให้ทีจากคนเลี้ยงเต่ามะเฟือง ลุงเอครับผมถามจริงจังนะครับลุงเคยคิดอยากตอกพี่ปริมไหมครับ
ครับ ได้ครับจริงจัง ครับนะถ้าเป็นไปได้กูอยากตอบทุกคนนะเพราะกูเอาหมดอ่ะเออไอสัตว์
ลุงเอครับลุงสวัสดีครับอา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 ลุงเอครับทำไมทุกคนต้องด่าลุงเอด้วยครับไอสัตว์สลุง
สวัสดีครับ เออ
ใครอยากเป็นเศรษฐีใครอยากมีรถทัวร์ใครอยากตัวหุ้มทองใครอยากโดนสรรพากร
เอ้า พอละกูไม่เล่นแล้วน้อง ป่วยด้วยวันนี้ พอแล้วไอสัตว์ไม่เล่นแม่งมาละ
ลุงเอครับเพื่อนผมขับรถมอไซค์พลิกความตกรถแล้วเสียเลย
เฮ้ย จริงเหรอ
เพื่อนผมล้มแล้วโดนงูจงอางกัด
กูไม่ตอบแล้วไอ้สัตว์ไปดูให้พอกูฉกหัวพ่อมไป
ลุงเอครับลุงเอครับผมเป็นนักอนุรักษ์สัตว์น้ำใกล้สูญพันธุ์นะครับเราขอเชิญลุงกลับทะเลนะครับเต่าตะหนุก
ครับ เฮ้ย น้องกูไม่ใช่เต่าน้องสูญพันธุ์พ่อมึงเหอะ
อแออแออแอโมไดโมไดโมไดเดโมไดโมไดโมไดเดเดเดมามามาซามาโนย
เป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ปลาอะไรบินได้ติ๊กตอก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 เฉลยปลาขับเครื่องบิน
เควสมันดูตรงไหนวะ ปลาอะไรบินได้วะ เนี่ยปลาบ้านพ่อมึงขับเครื่องบินใส่เหี้ย
นี้จะเล่นโดเนทครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของผมครับเพราะงูจงอางขโมยเงินผมไป
เฮ้ยทำไมอ่ะ น้องงูจงอางบ้านป้ามึงขโมยเงินได้เหรอครับไม่ไม่มีครับเหนื่อยอ่ะ
เกมนี้สนุกมากค่ะตายแล้วตายอีกค่ะตายบ่อยมากค่ะเก็บยอดสบายๆเลยค่ะขอเลียรูบงหน่อยค่ะ
จริงเหรอ ไม่ได้ค่ะอีดอก
ลุงขึ้นรถเมล์ครั้งแรกลุงเคยเอาง่ามดากไปหนีบแขนคนข้างๆเพราะคิดว่าเป็นเสาไหมครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะ ขึ้นรถเมล์ครั้งแรก
ลุงเอครับอวยคมเอ้ยอวยพรให้ผมหน่อยครับผมจะสอบ
เอาง่ามดัก ไปหนีบแขนคนข้างๆคนเหี้ยอะไรน้องเอาง่ามดากไปหนีบแขนคนข้างๆไอสัตว์มึงหลุดเหรอ
ไอ เจ เอสโอ เป็นกำลังเบลคนสวยมาแล้วค่ะลุงเอต้องฟาร์มเหล็กเพื่อเอาไปคราฟอาวุธที่หมู่บ้านแล้วเอาไปตีหัวพ่อ
เอ้ยน้องเบล ตีหัวพ่อมึงเถอะอีเบล
ลุงเอค่ะหนูดูแล้วยิ้มสนุกตลอดเลยค่ะโดนตีร้องเอ้าเอ้าเอ้าไม่หยุดเลยค่ะสนุกจริงๆค่ะ
ครับ จริงเหรอ
เล่นเกมให้มีความสุขนะครับลุงส่วนความทุกข์คนดูจะรับเอง
น้อง ครับ น้องมึงอย่าพูดอย่างนี้กูรู้สึกผิดนะกูรู้สึกผิดนะดูจากเสียงดิ
สนุกมาเลยค่ะคนดูได้รู้จักเกม
จริงเหรอ
Minecraft มากขึ้นเยอะเลยค่ะลองกลับไปสร้างเขาวงกตไหมคะ
น้องมึงอย่าให้กูไปสร้างเขาวงกต
มุงหันมาอย่างนี้มุงหันไม่ให้คอมุงหมุนรอบเลยหลักไอซัด
มึงดูมันดิเนี่ยกูทำเหี้ยอะไรถูกใจมั้งวะ
จริงๆลุงศึกษามาแล้วแหละแต่ทำทรงบอกไม่ได้ศึกษาเพราะอยากหนีไปเปิดการ์ด
ไม่ได้ศึกษาจริง ไม่
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอการพนัน
กูกูไม่ได้อยากหนีมาเปิดการ์ดน้องไปออกมา
ผงนั่นกูว่าแล้วปะเราไปขายการ์ดกันหน่อยเนาะเป็นไปตามแผนที่วางไว้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปกสอดไส้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอหลอกคนดู
เดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูเล่นเดี๋ยวกูไปศึกษามาก่อน
บิเด้าทอยเลสกิบิเด้าทอยเลสกิบิเด้าทอยเลสกิบิเด้าทอยเล
เห็นนกเหี้ยอะไรพูดได้
ไลฟ์เริ่มสนุกแล้วค่ะเหมือนดูวงจรชีวิตยุงเลยค่ะสนุกมากมายเลยค่ะคนในไลฟ์ก็ร่วมสนุกไปด้วย
จริงเหรอ มึงอย่าตอแหลทำเสียงนี้พี่ไม่ชอบ
เบลคนสวยมาแล้วค่ะนั่นไงกูว่าละเล่นไม่ได้ละอ้างป่วยไม่ยอมศึกษามามีเวลาสามวันเอการละครค่ะ
ค่ะน้องเบล เฮ้ยลูกอีด่าจริงๆพวกมึงเนี่ยต้อง
ลุงเอลุงเอครับวันนี้พ่อผมขับรถแล้วเสียชีวิตครับพ่อผมขับใกล้งูจงอางครับ
ครับ เฮ้ย มึงอย่าหลุดใจเฮียพ่อมึงขับรถอยู่ตรงกลางอะไร
ลุง ท่านแน่กรูว่าแล้วต้องไม่ต่ำกว่าสองเกมเมื่อกี้ยังคราฟอยู่เลย เย็ดแม่มลาบกูหนึ่งไม่ตรงปก
มึงด่ามึงด่ากูได้ทุกเรื่องจริงนะพวกมึงนี่กูยอมรับเลย
กดเข้ามาเพราะเห็นเล่น Minecraft แต่ทำไมเห็นไอ้แก่เล่นเกมการ์ดวะหรือว่าเข้าช้าไปวะ
ไม่เดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนกูปวดหัวจริง
ทำไมคริสเตียโนโรนัลโดถึงเปลี่ยนศาสนาไม่ได้มันจะตลกครับพุทธโนโรนัลโด
ทำไมวะ มันไม่เปลี่ยนเป็นพุทธโน่หรอกน้อง
อ้าวเกมที่หนูชอบมาแล้วเหรอคะอย่าลืมตะโกนปลุกคนดูมาดูด้วยนะคะน่าจะหลับกันหมดแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะเกมสนุกสนุกเพลินเพลินแบบนี้คนดูก็ชอบค่ะเพลิดเพลินกับการลุ้นการ์ดไปด้วยกันค่ะ ดูลุงเอามานานชีวิตลุงดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพุงใหญ่เชียว
ครับ เหนื่อยไอ้แล้วเนี่ย
คำถามนะงูจงอางคลานหรือเดิน
ครับ คาน
งูมันเลื้อยต่างหากอีสัตว์อีโง่งูพ่อมุงคลานเดินหรอ เมื่อกี้เล่น Minecraft ผมไปกินข้าวแปบมันเปิดร้านขายการ์ดอีกแล้วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมดุยสากลางแมว พับไปทำงานชั่วโมงหนึ่งกลับมาอีกทีเจอร้านการ์ดคือไรครับเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนทรยศเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโดสอนจนหมดเงินแล้ว
มึงเถอะ
ไลฟ์สุดยอดมากๆเลยค่ะคนหนึ่งหมื่นดูคนเล่นเกมสองเกมในหนึ่งไลฟ์ได้ความรู้มากเลยค่ะไลฟ์สอดไส้ลดเอฟ
กูเหนื่อยไว้ ปวดหัวจริงน้อง
โดจนจะหมดยังไม่ได้ความรู้เลยค่ะ ขำอีกอีเอ นกแสกอินเดียบินผ่านแน่อาแอ แอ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 โมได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 แอ แอแอ
นกแสกอินเดียเฮียอะไรร้องโมไดโมได
ลุงเออาหน้าเข้ากล้องแล้วยิ้มหน่อยค่ะอือเหลืองเหมือนเม็ดข้าวโพดเลยค่ะ
แอโมไดโมได ปวดหัวว่ะ
ลุง ท่านแน่กลับมาเป็นผีพนันอีกแล้วนะเอ
กูเหนื่อยว่ะไอ้สัตว์
นิดนุด
เวลาเล่นเกมการ์ดทีไรแม่งมึงโดนเหนื่อยจริงๆนะ
ลุงผมออกไปนอกบ้านแป๊บเดียวกลับมาเจอแจ็คพอตมาโผล่ร้านการ์ดเฉยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอส อดไส้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวงล้อสุ่มเกมเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เอ หลอกลวง
แจ็คพอตเหี้ย
เกมการ์ดมาแล้วค่ะลุงเปิดการ์ดได้เพลินมากเลยค่ะร้านไม่เจ๊งก็ดีแล้วค่ะคำหาพ่อหรอค่ะ
เอ้า
ไอเยกูไปอาบน้ำแป๊บเดียวเกมเปลี่ยนเฉยไอเอไม่ตรงปกมนุษย์เป็นมิตร ลุงตุงขามีคนบอกหนูว่าหนูทำตัวไม่มีค่าสักประมาณพันห้าลุงตุงสนใจไหมคะ
มึงสิริมึงเมาแล้วมึงอย่ามาทำรุ่นล่ามกับกูน้องไม่เอาไม่เอาสิริ
สนุกมากๆเลยค่ะนึกว่าดูโชว์มายากลอยู่จะอีกเกมไปอีกเกมลุ้นระทึกมากเลยค่ะ ลุงเอหมาป่ามาอาโฮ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 อาโฮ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  โฮ
โอ้ยเหี้ยมีทิ้งท้าย
ชักว่าวแตกไปสามน้ำแล้ว ไม่มีอะไรใน Minecraft อีกรอแถมเปลี่ยนเกมอีกลูกอีบิด แซแซแทแฮแซ มาใดใดมาใดใดมาใดใดแซกแซเซกเฮแซแทแซแซ ถือว่าหนูขอละค่ะเปลี่ยนชื่อปกคลิปเธอค่ะเข้ามาหนูขมวดคิ้วค่ะเอบิบอับอับเอบิบค่ะ แฮแซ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 แฮวันที่สิบเอ็ดวันไรนะวัน
นี่ล้วนเลยเหี้ย
ทำไมรีที่เอ
จำได้และจำได้
มันแรงแล้ววัน
ไปหมดแล้วเนี่ย
รอ กด สิบสองสิบสองบาท
นกแสกเวียดนามบินผ่านแน่ เดเบอามายมกดูโยยดูโยยโบยโบยแย่ดูโบยดูโบยแย่
ดูโบยดูโบยโบยนกแสกเวียดนาม
Skibidi ตอย
ดึงดอยดึงดอยไอ้เหี้ย
Toilet Skibidi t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 oilet Skibidi ตอยแฮแฮแฮเงินในบัญชีกูเริ่มแฮแฮแฮอะอะแออัมอะมายมกอัมอะมายมกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกโทรออกไม่ได้เงินหมด ลุงเอฟังคำถามดีๆนะการ์ตูนอะไรพระเอกเป็นมะเร็งปอดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
การ์ตูนอะไรวะพระเอกเป็นมะเร็งปอด
โคนันยอดนักสูบ อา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 
สัตว์ โคโคนันยอดนักสูบ
ไลฟ์สนุกมากเลยค่ะเปลี่ยนเกมเล่นจนคนดูชินมากๆเลยค่ะหวังว่าเพลิดเพลินกับหลายเกมนะคะ
เกลียดเสียงมึงสิริ
ปลาอะไรวิ่งได้
ปลาอะไรวะ
เฉลยข้าวผัดกุ้ง
ไปเฉลยให้พ่อฟังเถอะ
เฉลยให้พ่อดูแล้วพ่อก็ไล่ให้มาหาลุงเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีบิดคนดูไปจิบรีนะครับตั้งใจฟังเชียวนะไองัว ชอบลุงเอมากๆเลยค่ะ
จริงเหรอครับ
ไม่จริง
เอาอีสัตว์
เอาพ่อเมือง
เอาอีเหี้ย
เอายายเมืองทวดเมืองย่าเมืองปู่เมือง
เอา
ถึงคนดูย้อนหลังข้ามไปชั่วโมงที่ห้าเลยนี่ดูมาสามชั่วโมงแล้วยังไม่มีคู่เหวยไรเลยค่ะ คำคู่เหวยไรค่ะ ทำไมภาพสวยจังครับเป็นเพราะลง
จริงเหรอ
shader หรือสร้างภาพเก่งครับ
ดูมันพูดดิเด็กเปรตนี่
ใครอยากหนีภาษี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากหนีภาษี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากหนีภาษี
ชนะสิชนะสิ
ใครอยากหนีภาษี
กูละมั้งไอ้เหี้ย
ชอบไลฟ์ลุงเอมากเลยค่ะ เห็นอะไรก็ขุดไปหมดค่ะ คนดูเองก็เพลิดเพลินกับการขุดไปด้วยค่ะ ไออ้วนบอกเพิ่งกลับมาจากข้างในขอจีบจ้วงแทงหน่อยเมินหนึ่งร้อยกูรอเอาไปอีกหนึ่งร้อยไอหม่ำเอ้ย
กูแม่งข้างในอยากดูจีบจ้วงแทง
ขุนอินไม่ไปตีระนาดหรอเฉาเย่เก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม
กูดูแม่งรายการวัยหนุ่มมาไม่มีใครแบบเฮ้ยหนุ่มน้าหนุ่มน้าจีบจ้วงแทงหน่อยกูไม่ให้ใครพูดเลยไอ้สัตว์ จีบ
ผมเองที่โดเมื่อกี้ที่ลืมซับผมซับแล้วนะ
จ้วง แทง
แล้วผมก็กดไลค์สองครั้ง
ครับ จีบ จ้วง
และ report ช่อง
แทง จีบจ้วงแทง
ลุงครับ ผมซื้อคอมจาก I have ดีจริงครับแต่ลุงเอครึบลุงเอาไข่โชว์กล้องไลฟ์เอาใจสปอนร็อกรึบทำไมไลฟ์ถึงไม่บินอ๋อนั่นมันคางแยก
จีบ จ้วงแทง อ้าว คนละไข่เหรอ
ไข่มิ่งแบตเขาว่าคนหำใหญ่จะหูตึง
อะไรนะ
ไม่ต้องทำทรงห้าหำลุงเอก็เล็กแค่นั้นจะเอาอะไรอีก หนูดูพี่มาสามชั่วโมงแล้วค่ะ ถือว่ามาไกลมากค่ะ พัฒนามากเลยค่ะ คนดูได้อะไรมากมายเลยค่ะ
กูเกลียดอีเสียงอย่างนี้จริงๆเลยนะแบบมันประชดกูแบบตอแหลตอแหลอะ